มาทุกคน EP 3กันแล้ว ดู ผมคนพริกเมื่อกี้ผมคนพริกนะ แล้วก็ตักออกไปช้อนหนึ่งเพราะว่า มันคนไม่ได้อะทุกคนมันเต็มเกิน คือกลิ่นมันเหมือนแบบ โรงสีข้าวอ่ะ ใครที่เป็นเด็กดอยหรือเด็กบ้านนอกหรือบ้านใครเป็นโรงสีข้าวนะ กลิ่นมันจะเหมือนกับว่า มันจะเป็นโรงสีข้าวใช่ไหม แล้วเขาจะข้าวมาสีแล้วก็เปลือกมันจะกระเด็นมันจะมีท่อกระเด็นเปลือกออกใช่ปะ กลิ่นอย่างนั้นเลยทุกคน มันเป็นกลิ่นเปลือกข้าวที่เขาสีในโรงข้าวอย่างนั้นเลย ผมไม่ขออนุญาตซดน้ำนะเพราะว่า อะไรเหรอ เพราะเป็นพริกเยอะเกิน มันจะไม่ดีต่อร่างกายแต่พูดถึงความเผ็ดมันไม่เผ็ดเลยทุกคนเนี่ยไม่เผ็ดเลย ไม่มีความรู้สึกเผ็ดแม้แต่นิดเดียว ไม่อร่อยเลย กลิ่นสีข้าวมันแรงเกิน พริกเยอะเกิน เจอกัน part 3